สบายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีย่ามตอนประมาณสี่โมงยินดีตอนรับเขาสู่ซอง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดพี่น้องย่ามนี้ง่วงกันแล้วสิเขาคอเขาแรงให้แบบมื้อนี้ดีมสิอันมาพาพี่น้องสัมผัสบรรยากาศกลางทุ่งนาดีมเขาไปในตะในเมืองเนาะก็เลยซื้อซีนมาโลนึงมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าซีนอยู่ดีอยู่บ้านดีมันราคาเท่าใดโลนึงสามร้อยบาทนะพี่น้องซื้อซีนมาสีซอยจุเลยกะจุ่มหมอดินได้สีมากินกับสาวๆนะพี่น้องเป็นไรสาวสาวอัน สาว เอฟ ซี ถามว่าบ่อยากมาบันหัวเดี๋ยวยานสาวกินตับ <laughs> พี่น้องนี่เนาะบรรยากาศให้สิกินอยู่ข้างหน้าเลยเนาะกับเยี่ยมถือมาแล้ว อุปกรณ์ได้หมอเฮากันดิ นี่คือเสียมนะเฮากับสีดังไพ่ใช่นี่พี่น้อง แต่ก็มีสารนำนี่ เนี่ยก็สิมาเบิง สมมุติเนาะสมมุติ เขาก็สิมาสมมุติกันเด้อ ไพ่ไพ่ไหมทองเยอะ เอาพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ให้มันติดใหม่หน่อยขึ้นมาพี่น้อง ดังไปเรื่อยๆคำไปจ้ะมันตะเวนนะพี่น้องสิตกดินแหละคือว่ามาคือมามาเฮ็ดแต่มันเว้น ตอนนี้เขากับกำลังเห็นนะ กำลังบุกจำจีทางไหนแล้วก็เผาทานเนี่ย <laughs> แต่ว่าอย่าว่าได้อันจิ้มจุ่มข้านี่
พี่น้องขี้
กันมีกันมีอันนี้
มาเด้อพี่น้องอยู่ทงไฮทงหน้า
พี่อิงมานั่งข้างพี่ให้ดีมซ้อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ดีมต้องอิงมานั่งข้างพี่
เจ้าอิงกับมานะ สบายดี เอฟ ซี ยัง
พี่ พี่จะมานั่งข้างพี่ปินหนาหาดีมพี่จ้านะเออจะมานั่งปินหนาหาดีมพี่มามานั่งพี่
ไปไปโรงเรียนมือเดียวแล้วพอแล้ว
เยี่ยม
แหลมมึงไฟได้สิจุ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นนั่ง
เออนั่งลง
ปินหนาหาดีม
นั่งลง
เออแบบนั้นแหละย้อนแข้งลงแบบดีมย้อนน่ะเห็นบ่
เนี่ยย้อนลงมา
ไอ้เยี่ยมมันเด้ มันก็บ่ยับมาได้ก็บ่ยอมยับ
อ่ะถือให้ดีเนี่ยเออถือไว้
อืม
เออ จ้ะ
มึงว่ามึงสิเอาติ๊บขาวมาตั้ง
มันติดอยู่บ่พี่น้อง ลงมาเด้อบัดนี้สีซอยเด้ออุ้ยอ่อนหมอเฮาคืออยู่บ่ หาโต อะไรหาโตวะ เป็นไรจังลวกเคียเนาะ เอาพี่น้องซอยกัน โอ้ยสิต้มมีบ่เอียง ถ้าอิงสิต้มมีบ่ นี่เนาะ
ต้มมีกัน
อันนี้พักข้าวเอาไว้ดื่มกันแล้ว
ถ้าเขาเตรียมมาคือกันได้บอกฟ้าขนาดสปอร์ตอยู่
นี่หลังมาให้ พี่น้องเอ้ย เอาไปใส่หม้อแหละ
ถ้ากินตามก็จะไหลมาตามกับปุ่นสองคน
โอ้ยจำพ่ออีก
ลุยตามลุยหมักสูง
อันนี้พี่น้องน้ำซุปเขากับใส่ขนม
นะถ้ากระแตกโล่งหัวบางนึง
บางด้วยจะอ่อนขนอน
ใส่ขนมลงไปเป็นน้ำซุปเนาะ
อันน่ะ
ใส่มือหันแล้วเนี่ยนัว
โอ้ย ฮากับมึนจากอันเป็นนัวทะเลมา
ใส่ร้ายนวลร้ายใส่หน่อยนวลหน่อย
ฮากับหนาฮากับไม้ ฮากับกินไม้เพราะว่ากินอันตำกับปุ่นทะเลมากับหนามึนละ อ่ะท่านน่ะก็ทายหู
นี่เนาะพี่น้องอ่ะนั่นแหละ
เนี่ย
อ่ะแหละ
หนึ่งสองสาม เยอะ
ไปแล้ว นี่เนาะพี่น้อง เอากะสิมาซอยบัดนี้ ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
หมอต้น หมอเงียงก็จะว่า
เห็นไหม พี่น้องเอ้ยกำลังสิซอยมาเบิ่งซะอ่อนกำลังสิซอยเด้อ เดี๋ยวอีหลากินเนี่ยบะ
กินอยู่บ่กินต้มมีบ่
นี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องซีน นี่ อาจารย์สนิทบ่อ่อนนี่
โอเค
โอ้ยจุ่มเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวจุ่มแล้วก็จุน้ำเนาะพี่น้อง
จุน้ำจุ่มนะ
บรรยากาศมันได้เด้อพี่น้อง
มันจะอิงอยากที่ละ อีหลากินซุปเลยอีหลาเด้อ อืม เด้อพี่น้อง กำลังเด้อ อ่อนอยู่แต่แสบน่ะ ลงก่อน ประมาณนั้นเอ้ยหลาคือเอ้ยแน่
สีมันสดเลยพี่น้องนะ
อืม ดิมไปเผาเอาข้าวเจ้าอันนี้เนาะ เสื้ออยู่อ่ะ ดิมไปเผาอายุนั่นนะอยู่ห้องประตู อยู่ห้องขาซาดพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้หมอความไม่ได้พี่น้องทางนี้
จิ้ม
ซาเลติเต้หมอความเลยเนาะพี่น้อง
เคยกินอยู่ดูขั้นหน้าพี่น้อง
กินแบบ กินแบบดีๆนะโลกประจำพี่น้อง
อ้าวเขาจะบอกว่าจุขั้นเทน่านี่
เขาก็มาอยู่คันเทนาจะเจอนะ กินแบบสบายโลกประจำ
เออ
เท่าไหร่
เขาจะไกลมาโอ้ยบอกแล้วสิไปจุ่มแค่ขนาด
พูน เฮ้ยทั้งผาลายเข้ามาเฮ็ดปวกเหรอ
ไปไปหาเห็ดปัว
มันในพี่น้องทั้งผาลายลาย
เขาจะไปหาเห็ดปัวเนาะ
อะไรลายขากดีแล้วเนี่ย
อืม ตอนแหลเป็นแผนกคุ้มหมอเลยพี่น้องแต่อิงเหลแต่อิงสิวัดตกมีอยู่นะ
จอ <laughs> จอขี้ดังอยู่ทางนี้
บ่เอียเขาเฮียนมือแรกบอก เอฟ ซี เนี่ยม่วนอยู่บ่
มวนว่าเขาเฮียนน่ะ
ม่วนอยู่บ่ล่ะมื้ออื่นไปอีกอยู่
<laughs>
บ่ไปไปแล้วว่า
มือนต้องเฮียนแต่สาวเด้อ
อื่นแล้ว
<laughs>
พ่อแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
พี่สีพ่อฮะก็ไปมือเดียว
มืออื่นจิกับไฟได้มืออื่น
จ้า ไม่สิพ่อเนาะ มาสะอ่อนถึงใจสะอ่อนแล้วพี่น้องสินสดนะ ในใจเพิ่นน้ำลายแตกอยู่ใจ
เข้า เข้าออกละต้องเว้นเลย
มื้อนี้
ออกแสงตะเว้น
ออกแสงเซเว่นนะ
นี่เนาะตับได้บัดนี้พี่น้องซอยตับนะจ๊ะ
สะอ่อนเพิ่นมากเลยเนี่ยอีหลากินมาเนี่ย เออดีแหละบ่คือสะอ่อนนะ บ่อ้าวเออ
ซอยตอนบางๆนะแซ่บ
ตับนะ
บ่ถ้าซอยจุซอยบางๆถ้าซอยลวกซอยหนาๆก็ได้ โอ้ตับสดๆเด้อพี่น้อง
ช่วย เก่งเนาะ นี่สิเป็นใบแบบสีไปแหละนี่สิเป็น ยืดเออยอเนาะ
กินหลังออกแสง กินหลังออกแสง
ว่าสะออดมันพอออกเติ้งแล้วกินจนเมื่อย
ต้องออกจะเฮิงหรอบ่
เนี่ยเมื่อไม่ได้ไปส่ง
ป้าปันเห็ดสินหลอดแห้งเลยตอนหนึ่งจักพันอ่อนเจ้าค่ายนะ อันตอกหนึ่งแพงได้พี่น้องเพราะว่าสิ
ต่อละสองพัน
สินแพงซ้ำนี่ได้สองพัน
อืม
ยังบันกันยังตามมาหอดทงหน้าแล้วพี่น้องอืมตัดตอนนี้
มันมีแมงวันอยู่สองตัว
จัดการเอียงเอียงจัดการหนึ่งวันในเอียง หนึ่งวันสองตัว
กิน
จัดการหนึ่งวันนี่แหละ
อยากกินฮะ
ไปกินน้ำอยู่ ยิงกินน้ำอยู่บ่
จ้าบ่
เออจับแมงวัน จับแมงวันพี่น้องเสืออิง จับ โอ้ยหิวน้ำมันเลยเนาะพี่น้อง เบิดนี่พี่น้องพักเข้ากับล่างล้างมาแต่เหือนน่ะได้สะอาดสะอาด
อยากกินน้ำสะอาดสะอาดลืมเลยไอ้เดี๋ยว
ก็อิงอ่ะนะนี่ผักกาดสดน้ำพี่น้องเด้ อ้ายหมดแล้วบ่ อืมเนี่ย โอ้ยเมนูฮะวันนี้ มีผักหอมน้อยนำเด้อ ผักหอมใหญ่ก็มีเด้ออู้พี่น้องมีที่มีหมักหมักอันนี้น้ำไว้จะกินนะ อ่อนแล้วแหลกกับสะสะอิงไปอ่ะหมักเกลือ <laughs> นี่คือหมัก
มะเขืออันนั้นเหือนแหล่แหล่แบงหาย
หมักเกลือทำมาเอามาตีสะเหลเด้อ
อามา
เออหมักเกลือทำมา
ก็จะเอามาตะเวียงก็จะเอามาแบงมาให้
นั่นน่ะ อืมให้สะอิงนะอ่ะสะอิงอ่ะ อ่ะให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งเนี่ย เกลือทำมาวะดู อันเด้ไว้สิกินนะสักอ่อนนะอันเด้ อ่อนกินวะ
อืม
นี่เตอใกล้บอกพี่อันนั้นมันอุ่นอยู่ได้เดียว
อันเด้สักอ่อนสิกินนะพี่น้อง
ขี้เหงาอย่างเล็ก
เกลือจักหน่อย
อุ้ย
ยังอ่ะกูละดังยังมันละไปเตะไปเอา
อุ้ย
พี่น้อง เอฟ ซี บาทาด้วย เอฟ ซี บาทาด้วยพี่น้องนี่เด้อมาเด้อสิกินแบบบาทาเนาะพี่น้อง
จ้ากระเตะ
มีหมักเกลือห้ำหมานะมีหมัก มีหมักกัดเพียอ่อนหมักมะละกำลังมาหมักกระดอม นี่เด้อว้าอันนี้สักอิงสิกินนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้หมอเฮากำลังซุ้มไผ่ขาวยางหุ่นแห้งเนาะตอนนี้ชื่อเป็นกำลังทายโหบพี่น้องกับอันนั้นสักอิงกะนั่งหลินเซยเนาะ สแหลก็สะอ่อนกำลังทายโหบอยู่ตอนนี้ อ๋อสะอิงแซ่บละ เออเออเตะเตะหมอเนาะ นี่สะอ่อนพาสายจุ
เออเออ เออไว้นั่นแหละ
กำลังลองมุมกล่องนะพี่น้อง
หนึ่ง
สะอิงว่าโอ้ยเมื่อยน้ำสุนีเด้ ก้อยเจียวบักพริกกันเด้อเอาเพชรหรือบ่เพชร
อ้าว มึงดู <laughs> พี่น้องพี่น้องเบิ่งพริก
มีทางเลือก
โอ้โหเฮ้ย
ทางนั้นนะ
หมอเขากำลังสิโพดเนาะ
สิต้มไก่เด้อพี่น้องว่าแม่นจุ่มเด้อ อันน้องอิงอิง
มันสิบ่แห้งเกินไปบ่พี่น้อง
บ่ดอกอะไรมันกันหมอเดี
หมอว่าแตกบ่หมอแตกกันแล้ว
นาทีห้าห้าก็อาสาไปปูห้องนี้นั่นแหละ
มันนานหอนหมอดินอ่ะ
เออจังหน่อยก่อน <coughs> ฮัดซอยเด้อนี่พี่น้องเขากะสักขวซะแล้วเบิ่ง
อ่ะ อ่ะข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเจียวเพียฮะ
ใส่ข้าวคั่วให้มันหอมเด้อพี่น้องผักหอมหาได้ซอยแล้ว
อืม อ่อนซอยเอ้ยนี่ล่ะ
อ่ะ
นี่เขาก็ใส่อายิโนโมโตะนะพี่น้อง
ใส่ลายนัวลาย
ใส่หลายแสบหลาย
บ้องบ้อง
ใส่น้อยนัวหน่อย
บ่ใส่บ่แสบนะพี่น้องเนาะ ยิงเอาเอาแดกมาเอ้ยนะเอาแดกมานะ
ปลาแดก
เออเออเอาแดกมา
เอ อ
เออแดกนั่นแหละ
โอ้ยขอขอบใจเด้อ
ใส่ปลาแดกพี่น้อง อ้าว
ทาน้ำเพียก่อนนะพี่น้องเขาสีลวกเพียก่อนเพราะว่าเขาเลือกเขาไปเด็กขัวมาเขาผ่าเอาแห้ง ผ่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะอ่อนใส่ผ้าให้
พี่น้อง ฐานะในหมอนี่โพดพี่น้อง
อืม
ถ้าจะเอาลวกเพียเนาะถ้าบ่ได้ลวกมา
เขากับมีบีเนาะพี่น้องนี่นี่คือบีบีเซอิงเนาะพี่น้อง
บี
ตัวบีเซอิงมาใส่
บีน้องอีอิงมึงดูหาทางนี้ยังยุบสีนะพี่น้องเห็นแล้ว
เดี๋ยวให้แม่ยายอ่อนอันนี้เนาะให้แม่ยายอ่อนซอย
ยังออกไหม
อ่ะซอยพักอ่ะ
พักแล้ว เซอิง
ยังออกได้คำแพ้
อ่ะ
อย่าข้ามแพงคนสวย
โอ้ยโซฟนะเฮ้ยโซฟนะวันเหตุเวียนนั่นนะ
พักเพียนเออ
อ่ะซอย
มีอันเออขาวแห้งเลย
เอาบะ
ขาวแห้งเลยโอ้โหมาจนประสานนี่นะ
ถ้าอย่าซอยยายแล้วกว่าพี่น้องเอ้ย
ใส่ในบ่อ่ะ
เอาผ้าคลุมเปรย์สิน้ำไปละเด้อใส่ละ
อ่ะซอย
ซ้ำล้างก็ได้ปะ
น้ำหลังก็ได้สอิงน่ะเป็นแผนกนั่งขาได้พี่น้อง
ไก่แคมทาง
นั่งท่า
สายป่วนได้สอิง
เลย
ร่างสีลวกเพียเนาะปกติเฮานะเฮาอู้ซะก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาแบบเวลาเร่งด่วนนี่พี่น้อง เฮาก็สิลวกแบบนี้
เวลาสั่นพี่น้องมาเฮ็ดเอาอยู่พี่ อยู่ไฮอยู่หน้าเครื่องบ่ครบนะพี่น้องมีเพียงใส่ไปกับใส่ไปก่อน อ้าวใส่เพีย อ่า
เวลามันสั่นพี่น้อง แต่ว่ามันกะอันนี้แหละ
อ่า เยี่ยม
ไล่กันไปจากอันนั้น
ตัวใส่บีอ่ะ
ใส่ได้พี่น้อง
ใช่แล้วอ่ะ
ใส่ข้าวคั่วอีกก่อนพี่น้องมันจะหอมเนาะ
อืม ใส่ขวดอีกมันจะหอม
แบบสั่นมันสิบ่บ่หอมขัวมีเรื่องใส่หลาออกแล้วแมว <laughs> เออใส่หลาอีหลี
ใส่ละมักเล็บแมวอ่ะ
ใส่บีกันเด้อ
บีได้พี่น้อง
บีก่อนเด้อพี่น้อง
เบิ่งวิวทางนี้พี่น้อง
อยู่งานเนาะ
แคมทาง
ใส่เด้อแหละ
อันนี้เต่าใส่ละทาง
บีบีบียังไงนึงเลย
ใส่บีใส่บีพี่น้อง
บ่ใส่ร้านเนาะเฮามีของมาละมาเลย
คมได้
ค่อยมาคมกับใส่ร้ายเนาะพี่น้อง อ่อนเอาข้าวหอมมาใส่เอื้อ ฮุบเลย อืม
ใส่
นี่พี่น้องไป
หอมคักปัญญัง
นี่ ขี่เพียบบ่อันนี้เป็นไดวะนั่นแหละ
บุกบุกกันนะ
เอาสะอ่อนซีมตับเด้อพุ่นนะครั้งแรกเอาตับก่อน
สีลงไปแล้วบ่แล้ววะ
เอาเอาซี
เบิ่งในในหอเพิ่นนั่นแหละ
เอาอยู่บ่ยอนะ
ในหอเพิ่นน่ะ
อือ
บ่อยากสิเว้าเลย
เอา
ผักสีฮะเด้อยากกินต้มสีนบ่
เออจังน่ะเอื้อยต้มให้ล่ะ
จะหน่อยจะหน่อยลวก
เบิ่งสิ
เอาใส่พักก่อนเด้อพี่น้องพี่น้องรวมตัวพักซะก่อนหลายแนวเลือกว่าถือ
สิกินกับสะอ่อน เบิ่งเบิ่งข้ามสะอ่อนเลยโห
อ่ะ
ให้เพิ่นกินก่อนนะ
เบิ่งสะอ่อน
เออดีมก็ได้สิกินล่ะ เออ
อ่ะ ซีมได้พี่น้องอันนี้นะ
ดีมก็ได้สิกิน
ซีมได้คำแรกนะเบิ่งพี่น้อง
หึ เออดีมก็ได้อื้อตาสวด
คำตาสวดแก้มปอง
อืม เป็นไงอ่อน
เป็นได้ได้
เสียบ่เจ้าน่ะ
เออ <laughs> ว่าดูค่ะตัวว่าออกเสียงดู ว่าออกเสียงดูอ่ะ
น้ำลายแตกว่ะ
มันดูอิงน่ะอิงยื้อดูอิงนั้นยื้อเอื่อยมันกิน
อิงอยากกินบ่จ๊ะ มาพี่น้องแม่ดีมเฮ็ดคำหนึ่งเด้อ
อ่าดีม
สดีมบ่บ่มักสิลายนะพี่น้อง
สวัสดี
คือบอกมีเรื่องของเองก่อน
เออลงแล้วล่ะนี่นะพี่น้องโอ้ยคนนางก่อน
อ่ะมาเปลี่ยนใหญ่ ใหญ่ขายได้ใหญ่ขาย
อู้ยมามาละมาเลิกกับอยู่ข้างลุมมัน
อ่ะ
มันเป็นเอง
ใช่ล่ะเออลืมเพียตับเนาะ
ตับ
พี่ไม่ใหญ่เถอะไว้สวยนะวะ
ไปซอยนะไปซอย
นี่นะพี่น้อง
ถ้ามันบ่สดมันสิกุยมันสดเลย
มันสดนะพี่น้องสะอ่อนว่าสดโอ้เป็นน้ำข้นสื่อได้สิ
อ่ะอ่ะเฮ็ดมาเนี่ย
เด้อพี่น้อง
คือเก่าเนาะเธออิงบ่มีถั่วเลย
อืม
เป็นได้ได้
อืมอืม
เบิ่งเออจีไว้ต้องให้
อืมอืม
เด้งอทงยางน้ำมันให้อิงมันสลาได้เนี่ยตำรวจต้องเอาเส้นใส่หันให้มันเลย
มา
มันจับทงยางเลยตัวกับเอาน้ำให้มัน นี่พี่น้อง อ้าว ไอ้แม่นี่อ้าวไป
พี่น้องมาเด้อ
กำลังขิจ้าฟ้าข้างนี้พี่น้องมาเถอะ
พี่น้องมาเด้อ เอาสิเอาของสะอ่อนสะอ่อนถือ
มาให้สะอ่อน
ของปวดสะอ่อนนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นสูบกินเนียนมะเขือ
นิบเชียว นิบเชียวหูไว้เด้อ
เดี๋ยวสะอ่อนกำลังลวกหมี่สะอิงอยู่เนาะ
นี่เลย สะอิงจนกินว่าแห้ง
เขาจะเอิ้นว่าจุขั้นหน้าหนาหันเด้ขั้นหน้าบักใหญ่ๆพี่น้อง
หาจุเท่านี้ไปบ่เถอะ
เขาเอิ้นว่า
อือ
เป็นได้ใดทั้งหลังอ่ะ
เอา เด้
ขวบ
ความมาละตีตัวเนาะ มาเด้อพี่น้องเช้าแหล่บัดหน้าค่ำหน่อยเถอะวะ
เด้อพี่น้อง ถ้ายังบ่เสียนเด้ ถ้ายังบ่เสียนยาม
อยากจุ่มกันได้เนาะพี่น้องดิเอาไม่ทู ยิ้มกินจูไปแล้วคำหนึ่งเดี๋ยวสิเรา
ผมอำลำ
พอดีเสียบเนาะ
บ่จุมันอันนี้แห้งนี่ดา
ไฟหมายถวยครับบ่ เสียบว่ามันสดแห้ง
มันซอสแห้งเลยเออ
เรียกจุ่มกันได้ด้วยพี่น้องนี่ อันนี้พี่น้องจุ่มนะ
ทุกร้ายหยาไปเดียว
เด็จุ่มกันเนาะ
กินหมด
ไม่ได้ทอด อืมพี่น้องจับตาเป็นสะออด
เอา
อืม
มันกำลังนี่
อืมพอดีชิ้นค่อยๆเนี่ยเออจุ่มนะ
โอ้มาตับมันใหญ่กระโดดเดี๋ยวแต่หยา
สินโซดมันพอ
พี่น้องเบิ่งจับตาเพิ่นเด้อ
เนี่ย อู้ตับเลยที่มันกระโดดอะ
พอดีแล้วผมบอกว่าเอาตอนยังไงเพิ่งคนสั่งดิ
ได้มีทั้งขาง
มันนาอู้สีกันเลย
ก็เอามา
เฮ้ยอ่ะคือมันดู
เห็นด่ะคอวะ
อืม อืม
ไปตับขัน
อืม เฮ้ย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 ช่วยขอแน่ อย่านะมืออย่าเปื้อนเด้อกินแม่มค่ะคือห้ามหมาหน่อย
กินแม่มะละนะเงาะ
ได้มาละนะ
เฮ็ดดูฮะลองดู
ลองด้วยมาเสียเจ้าปลาเท้าเลย
ลองดู
เขียนสูตรปลาเท้าพี่น้องถามปลาเท้าเบื้องไหน เอฟ ซี ปลาเท้าด้วยเด้อเดี๋ยวสะอ่อน
เอฟซีภาษาเบิร์ด
คืองอให้มันคมแห้งแบบ
ทีมงานบันถวยไปทีมงานบันถวยไป เอฟ ซี ภาษา
อ่ะ
คมแห้งแล้ว
บอกเขามันได้ บ่กินไม่ได้ก็บ่กินได้บ่มีไฟบังคับเลย เออพอดีคมอำลำเออ
เป็นได้ได้
จะคมเหรอ
เอาเด้อพี่น้องเจ้าอิงกินมีได้ทั้งหลังน่ะเป็นน่ะแซ่บอ่ะ
อืม อืม
คมอำลำ
ความลำอยู่
เอาสะแหลบัดนี้พี่น้อง
มันขม
สะแหลเฮ็ด อ่ะจะรู้แบบบ่มีไฟอยากจุ่มบ่ เป็นได้ สะดีมได้บัดนี้เด้อพี่น้อง
เบิ่งสิ
สะดีมเอาอันนี้ก็เสียไปแล้ว เอฟ ซี บัทาต้องกินให้ได้ได้ เอฟ ซี บัทา
มันคมอยู่ค่ะพ่อ อืม
โบดมื้อนี้
จำเดียวก็แก้วนี่มันเหมือนคุ้มค่ะ
อืมอืม พี่น้องสีมันสดอีหลีด้านนี่ ใส่ตับลงไปเนาะเฮ้ยเดี๋ยวตอนหน่อยนะ หืม
อืม
โอ้ควันเนาะ
อืม
นี่เด้อพี่น้องสะดีมเลยเด้อ สะดีมก็มีตับมียอนี่เนาะ มีอันนี้อันนี้ ก็สิใส่อันนี้ลงไปเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยค่ะเนี่ย
มันยัง
อันนี้อันนี้โล
แก้วโลบะ
มัน
ยิ้มให้กันเลยกินคำหนึ่งสะอ่อนซ้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นซ้ายนี่ อ๋อ อืม อืม
อะไร
อืม
เป็นมันได้
มันคือใหญ่ว่ะ
มันคือใหญ่
อืมแบบ
ยิ้มเลยนะคำเดียว
ข้ามตาสวด
คำนี้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อ๋อ
มันขึ้นมาล้างแถวอ่อนก็
เออ งานจุ่มเด้อบัดนี้
อืมอืมแซ่บบ่ล่ะไอ้หล่ะไปกินมีล่ะเด้อ ขมอยู่ไปรีบมารีบมาเอ๊ะกว่า
ใช่แล้วพี่น้องงานจุ่มกับเสียชาวลงไปตอนทำอิฐ เอาไหม
จุ่มนั่นแหละ เสียบะมันนี่พี่น้องมันบกมันบกข้าว
ขีดซด
ข้าวอยู่ข้าวเดียวเมื่อทำนะ
มีอยู่ค่าเดียว เปล่ากันได้
ตาพี่น้องก็เป็นการขีดตกดินละเนี่ย เล่ต้องผ่าพี่มังงามเดี๋ยวพี่น้องนะ
พระได้
เล่ล่าเนี่ยเฮ็ดบวกออกไปหาเฮ็ดบวกเอียงเช้าอิงกินมาม่าเด้อกินมีนอนกินหัวนอนกินเป็นงูได้เอียง จุมันจุ่มเอาเด้อพี่น้องเด้อ จุ่มเอาเด้อพี่น้องที่เพิ่นน่ะ
เขากินแต่ก็
ห่อเด้อห่อพักอ่อน
บ่แม่น
ยัดพักขาวได้ไหม ยัดพักขาวก่อนเออ
เราเห็นแล้วนี่
เอาที่ออกวันนี้นะเห็นอยู่บ่ในคลิปว่าจะเห็นก็จะจะพักเขา
เสียเช้าอิงกินเด้อ นะพี่น้องเช้าอิงกินนะ
จะมีแต่ตรง
ต้มมี
มีถั่วชา
คือบนหลวกจิตให้น้องเนี่ยเออเจ็บเขียวนะ อืมเรียกเออพี่น้องเอฟซีนะ มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บว่ะสิ ไอพี่น้องตะเวนกันดิ
กระดาษ
สวยแห้งเลยพี่น้องบรรยากาศนะ ดิ
ไปมาจู้นะคะกระดาษ
เป็นไงอ่ะ
คืออะไรไปเถอะ
ฮะ
คืออะไร
โยอยากหลักกายเครื่องโลกอีกสินะ
งอตั้งห้าจะตัดงอ
บอตามมันสดรีได้เนี่ย มันบอข้าวเลยแหละ
อืม ข้าวจะเบิด
อยู่ทางหลัง
อืม
มันห่อนกินเดี๋ยวน้องกันนะ
อ่ะ อืมฮะ
ด่าไม่เลยนะ มันยังหอนเลยหลากกับเพชรเจียวกับเพชร
อ้าวว่ามาเพชร ตอนอยู่หน้าแล้วแสบๆเนาะตอนเกี่ยวขาวเนี่ย
ตอนนี้เสีย
อืม
มันสด
ตอนนี้แห้งแสบพี่เนาะ อ้าวจะอ่อนเฮ็ด
เอาหนึ่งสองสาม
ตับ เอฟซีบ่าวเท้าครับ <laughs> บ่าวเท้าถ้าจะเบิ่งอยู่ไหนคอมเมนต์บอกเลยเด้อ <laughs> ว่าสักวันที่ไปแอันอยาก
จะสิเอาไว้ไปเป็นคู่แข่งเจ้า
อยาก สามคนให้เลือกเอาไว้สิเราจะสิเอาเสือสีแดงทางกลางมันไป ไปเป็นอันไปกินคอนแลบกับเรา
มันเลยเจ็บแขวแม่
ขนาดเจ็บแขนแม่ยังทำนี้เนาะ
น้อยแมง
พี่น้องเห็นแค่แบบว่าท่าอันเนี้ย อันเราเรากินอันนี้เราเราเขาหอเอิ้นว่าดะซูชิ ซูชิซีด ซูชิเนื้อพี่น้องเห็นแบบว่าท่าเนี่ยซูชิอีสานน่ะ
โอ้ย กินมาซูชิ
ซูชิเนี่ย
ซูชิกับหานกินไหม ว่าละมีนะ มีเบิร์ดให้ไหนน้องคันมีเบิร์ดนะ
อืม อร่อยไหมแบบ
ถ้าหนีมา
ถ้ากับตัวเนาะ เดี๋ยวไป
งัดเสือกไปโบได้ปะ
เนี่ยโอ้ย ถ้าไอ้เฮ็ดโบตับ อืม เออโบตับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูโบงามอยู่บ่ อืม
เออแมนบวชจับผักขาวปิ้นไปด้วย
อืม
มาตาซูชิ
อ่ะจะดูไหม
ซูชิกับงัว เออก็ขึ้นเอาอับวาบาซาบิ
เดี๋ยวเมื่อกี้มาแซ่บหมัดมาตอนนี้ฮะอืมอยากอยากแบบอืมอ่อนอ่ะ ยิงไป
ตับหวานของเฮา
เล่นเจ้ากันเนี่ย นักเรียนไม่คิดดูแหละนักเรียนมันเดียว
เอ้าอยู่โรงเรียนมีบอลขึ้นบ่ลิ้น
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็อันกินจุสีนแบบเบาเท้าเนาะ เอฟ ซี สองฮักนะสแนล ฮักนะสแนลหรือฮักหน้าสแนลเนาะพี่น้อง ตะอ่อนกับ เอฟ ซี เท้าดิมกับ เอฟ ซี วะเท้าฉันแหละกับ เอฟ ซี วะเท้าเนาะถามวะเท้าเห็นอยู่กับ เจ้าอยากเอาคนใดไปกินน้ำนะวะ <laughs> สงสัยสิเอาซะอ่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นกินแบบ หาสายจุสงสัยเหมือนแรงแท้สิออกแสงและแถวนี่เนาะแถวทงไห้ทงนาเนาะพี่น้อง แต่แสบได้สินะมันแบบมันสดนะพี่น้องข้าวเดียวข้าวเดียวเบิร์ดเนาะบ่ได้ข้าวแต่ว่าข้าวเดียวเบิร์ด กับมีจุมีจุ่มแน่เนาะพี่น้องอยู่ข้างขั้นแท่หน้าเนาะเจ้าอิงเหมือนกับกินตุ่มมี เสียพี่น้องบรรยากาศดีๆตะเว้นกะนี่เนาะสิตกดินแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าให้มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เด้อเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดิมตลอดมาเนาะพอกันไหมคลิปหน้าด้วยทุกคน สบายดีบ๊ายบายทุกคน ป้าพี่น้อง กินแล้วก็แซ่เมื่อเด้อวันนี้นะ
สเกิร์สเกิร์มี
สะอ่อนนะแม่ลูกอ่อนนะพี่น้องเนาะ
เอามามา
จะหน่อยกับ เอฟ ซี ถามว่าลูกสะอ่อนบ่
บอเขาเจ้ายังบ่มั่นใจเขาเจ้ายังคิดว่าเป็นลูกกันอยู่นะ
น้อง น้องสาวพี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่น
น้องอย่าเอาไว้สมุนผู้ไหวเบิ่ง
งามแฮงเลยอันนี้นะท้องผ้าพี่มันงามแท้